สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่โปเกมอน Battle ในเกมโปเกมอนภาค Sword and Shield นะครับผม มาอีกหนึ่ง อี พี นะครับกับทีม ลิซาดอน แล้วก็กราวดอนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Rank Master นะครับผม win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเลย มา คู่แข่งคนแรกนะครับผมทีมกราวดอน แล้วก็บัตเร็กร่างขี่ม้าขาวนะครับ แล้วก็มีกาโอนะครับกอริดันด้าโอลิกอนทูโมโรบาเรรุนะครับ เป็นทีมที่เน้นเป็น Hard Trick Room เลยนะ ส่วนตัวที่เปิด Trick Room ได้มี Polygon ทูนะครับ แล้วก็บัตเร็ก บัตเร็กขี่ม้าขาวนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ไม่อยากเจอ แล้วก็เราก็ไม่อยากเจอเปิด Trick Room ด้วยนะครับ น่าจะลำบากแล้ว มา มาดูกันว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ยังไงดีวะเนี่ย เราเราบล็อก Trick Room ของเขาไม่ได้นะ ถ้าเกิดเรารีบเปลี่ยนร่างรีบอัดก็น่าจะไม่พอนะครับ มาแบบ Trick Room Fake Out อย่างเงี้ย เอาไงดีวะเนี่ย เจอแจกหลับ หรือไม่ก็แปลงร่างเอเลคีอ่ะ โอ้โห ผม ยากอ่ะ เขามีโมโรบาเรรุด้วย ส่วน Yveltal นะครับ เจอบัตเรกขี่ม้าขาวอาจจะต้านยากนะครับ เราไม่มี Protect ด้วย เอ่อ แกสโทดอนยังพอได้อยู่ แต่เราก็ต้องเจอหลับอยู่ดี Polygon ทู แล้วก็ Among Us Among Us ถ้าผมสามารถจัดการตัวตัวหลับได้เนี่ยยังยังพอคุยกันได้นะ ยังพอคุยกันได้ เพราะงั้นเนี่ยผมจะ จัดการเลยละกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมใช้เป็น Foul Play บวกกับ อ่า ลิซาดอนจะมีท่า Blast Burn นะครับ ที่เป็นท่าไฟที่โคตรโคตรแรง แต่ว่าพอใช้เราต้องพัก turn นะครับผมก็ ท่านี้เนี่ยปกติจะใช้เป็น base ของท่า Dynamax ที่พลังโจมตีรุนแรงมากนะครับ แล้วก็พอจบ Dynamax มาเนี่ยก็จะมีท่าไฟที่ ที่แรงมากๆอยู่นะครับผม ก็คือ สมมุติเราเล่นจนท้ายเกมแล้วใช่ไหม ถ้าเกิด Blast Burn มันสามารถที่จะจัดการสักตัวหนึ่งได้เนี่ยก็คุ้มค่านะครับ ไม่ติด Focus Sash นะ โอเค โอ้ ถ้าแบบนี้เนี่ยผมเล่นเป็นอะไรอะ T-Wave อะแล้วเขาแบบติดชา <laughs> ถ้าเขาติดชานี่จะโคตรสวยเลย แต่ว่าตอนนี้ ลิซาดอนเป็นเป้านิ่งไปแล้วนะครับ หรือจริงๆผมเปลี่ยนร่างไหมลงทุนเปลี่ยนร่างแล้วก็ อัด เห็ดไป แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ท่า Blast Burn เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ไม่ได้นะ เพราะงั้นก็ค่อนข้างจะไม่มีทางเลือกนิดนึงนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยต้องลงทุนเปลี่ยนร่าง ซึ่งผมว่าอาจจะไม่คุ้มก็ได้ โอเค แบบนี้เนี่ยเราจะเคลียร์ทางให้แกสโทดอนได้บ้างนะครับ เออ เอาละ ผมมี T-Wave Reflect ก็ได้เหมือนกัน ถ้างั้นผม T-Wave แล้วกัน เราเราลุ้นดวงหน่อย ลุ้นลุ้นดวง โพลีกอนจะมีอะไรมา combo กับบัตเด็กไหม ไม่รู้เหมือนกัน โพลีกอนมี Foul Play มันมันได้ปะวะ <laughs> แล้วก็เขาอาจจะมี Eerie Impulse ก็ได้เหมือนกันนะ โพลีกอนก็ยังยัง ยังน่ารำคาญอยู่นะครับ มาอย่างน้อยเราแบบลุ้นลุ้นดวง <laughs> เสียเปรียบก็ต้องลุ้นดวงนะครับ Max Hailstorm จาก บัตเด็กนะครับ แล้วก็ เค โอ ได้ด้วย ถ้า turn แรกผมลงทุนแปลงร่างไปเลย เราจัดการเห็ดเขาได้ turn สองเราแบบ เราก็พอสวนเขาได้นะ เพราะว่าเราแปลงร่างเลือดเยอะอยู่ใช่ไหม ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่า บอกไม่ได้นะครับ อ่ะแกสโทดอนมา หรือว่าจริงๆผมควรจะยอนวะ เออผม T-Wave ไปแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย โคตรมึนเลย <laughs> เออว่าเราเราอันนี้ได้นี่หว่า เรายอนได้ปะโถ อ่าไม่เป็นไร ผม reflect แล้วก็ ยอนโพลีกอนได้นะ เขาเล่นกราวดอนนะครับ เออจริงๆเรายอยอยอรอท่ายอนของ เอ่อแกสโทดอนดีกว่านะ ผมทำอะไรดี อ่ะเดี๋ยวโปรเทคก่อน บัตเด็กมันมีท่าไอ้นี่ไหม ท่าพืช เหมือนที่ผมเคยใส่ moveset ของบัตเด็กรู้สึกจะมีนะ ลืมละ อ่า ติดชาไป โอ้โห Protect ฟรีเลย แล้วก็ครีใส่โอรอนเกตด้วยนะครับ ต้องบอกว่ายังยังพอมีโอกาส <laughs> Trick Room เหลืออีกสอง turn ทางนั้นโพลีกอนเนี่ย ผมยังไม่สามารถจิ้มไปที่บัตเด็กได้นะครับ Reflect ทางนั้นจริงๆ Light Screen อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ อ่ะผมเลือก T-Wave แล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยว Earth Power นะครับ จิ้มไปที่บัตเด็ก เออ น่าจะยอนเสียดาย โพลีกอนหลบ Thunder Wave ได้ ยังจะหลบ Thunder Wave ได้ปะโถ โอ้ย เจ็บโคตรหนักเลย อ่ะ turn ต่อไปอ่ะ ผมจะสามารถ อ่า Protect ได้นะครับ แล้วก็ Trick Room หมดแต่แล้วไงอ่ะ ไม่น่าจะทันแล้ว อ่า ทีมนี้จริงๆผมตอนที่ผมไปอ่านในสรุปของ อ่า Twitter คุณ Wolfey อ่ะต้องบอกว่าเขาบอกว่า อ่า บัตเด็กขี่ม้าขาวเนี่ยคือไม่อยากเจอสุดนะครับ เพราะว่าทีมนี้ไม่ได้ อ่า มีเซตที่ทำได้ดีในการในการยื้อ Trick Room นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดมาเจอบัตเด็กขี่ม้าขาวเนี่ย มันชนะทางกราวดอนนะครับ แล้วก็ชนะทางอีเวลทอลด้วย แล้วก็ลิซาดอนเนี่ยก็ คือลิซาดอนตีไปก็แบบติด weakness อะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าโดนออกก่อนก็นั่นก็เออนั่นแหละนะ ก็เจ็บหนักอีกนะครับ อ่าผม Protect แล้วก็ผม Protect <laughs> ส่วน Polygon เนี่ยสามารถ Recover ได้แบบสบายๆ โอ้โห เรียกได้ว่ามีอะไรที่ทำได้ดีกว่านี้ไหม ถ้ามาเจอบัตเด็ก ผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดผมเปลี่ยนร่างลิซาดอนไปเลย turn แรกอ่ะ จะดีหรือเปล่านะครับ เขามี Recover โอเค แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือผมควรจะใช้ยอน <laughs> มากราวดอน จะมีโอกาสหรือเปล่านะ Max Flare มี Max Flare Max Rockfall นะครับที่ชนะทาง อ่าผมใช้เป็น Max Flare แล้วกัน แต่เขาก็สามารถเปิด Trick Room ได้แบบ Easy อ่ะ ผมจะไปทำอะไรได้วะ โอ้เศร้า โอเคมา ถ้า turn แรกผมไม่ เค โอ เห็ดผมก็โดนหลับไล่ยิงหลับเละเทะเลยนะครับ หรือว่าจริงๆผมไม่ เค โอ เห็ดอาจจะดี แต่ถ้าเกิดว่าเขา หลับผมแล้วผมไม่ตื่นเร็วก็ชิบหายอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเราไม่ เค โอ เห็ดอย่างเงี้ยมาก็จะไม่ได้ลงมานะครับ ก็จะพอยื้อ turn Trick Room ได้นะครับ คราวนี้เขาไม่ติดชานั้นแล้วก็สามารถ protect ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ อืม หรือไม่ก็ไปตีโพลีกอนน่ะ ก็ จี จี อันนี้ต้องยอมนะครับ ผมว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือ เอ่อ เราพยายามยื้อๆด้วยยอนนะครับ ใช่ อาจจะพลาดตรงที่ผมไปแบบรีบ Thunder Wave อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดยอนจะจะดีกว่านี้ นะครับ ถ้าเกิดเขาหลับไปสัก turn สอง turn อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าแบบแบบนี้ก็น่าจะ จี จี แล้วนะครับ อ่า เผื่อว่าเขา เอ่อ เขาอะไรอ่ะ เขาติดชาแล้วกัน ก็เป็นโพลีกอนนะครับ แล้วก็ส่งเป็นกราวดอนมา ไม่ ไม่ติดชา กราวดอนยังรอดอยู่นะ <laughs> แม็กแฟร์จัดการในส่วนของบัตเด็กได้นะครับ แต่ น่าจะ ยากแล้วนะครับ เขามีโพลีกอนยิงไอซ์บีมจิ้มมา แล้วก็มีกราวดอนอีกตัวหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับ หรือเมื่อกี้ผม protect แกสโดอนไหม แต่ว่ายังไงเราก็ไม่สามารถจัดการกราวดอนเขาได้อยู่ดีนะครับ โอเค ยอม เจอเปิด Trick Room ยากอะ ยาก ยังไงเขาก็เปิด Trick Room ได้นะครับ แล้วก็เขาส่งมาคู่กับเห็ดใช่ไหม ก็ต้องโดนดึงท่าไปนะครับ ถ้าเกิดผมส่งคอมโบแดดไปเลย โดนเปิด Trick Room อยู่ดี เห็ดตาย ม้าลงมานะครับ ก็ จี จี หรือจริงๆเราเราแปลงร่างลิซาดอนจะดีสุดวะ กำลังคิดแบบนี้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าผมแปลงร่างลิซาดอนใช่ไหม เขาก็ส่งกราวดอนมา แล้วก็ Rock Slide จบ ผมไม่เห็นทางที่ผมจะเล่นง่ายขึ้นเลยนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยดีสุดก็คือเราพยายาม ผมว่าเราเอาแก๊สโซดอนมา แล้วก็ แล้วก็พยายามยอนเนี่ย ส่วน turn แรกเนี่ย จัดการเห็ดก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วนะครับ แต่ว่าเราอาจจะ เอาโอรอนเกะออกแล้วก็ส่งตัวอื่นมานะครับผมให้มันมีท่าจัดการเห็ดโดยที่ไม่ต้องใช้ Blast Burn อย่างเงี้ย ผมจะได้ไม่ต้องเป็นเป้านิ่งนะครับ แล้วก็จะใช้ Protect ในการยื้อ Trick Room ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ซาเชียนแล้วก็ อีเวลทัลนะครับผม แลนโด เอเลคี โมโรบาเรรุนะครับ แล้วก็กาโอกาเอ็น แลนโด แลนโด เอเลคีนะครับ อาจจะมาเป็น lead นะ ซึ่งลิซาดอนต้องระวัง เห็ดก็ต้องระวังเหมือนกัน ระวังท่าหลับ ถ้าเกิดเขาส่งเห็ดบวกกับแลนโด แลนโดเห็ด ถ้าแลนโดเห็ดแล้วแบบ ผมลำบากในการเปลี่ยนตัวเลยนะ เพราะว่าจะโดนไล่หลับนะครับ อืม อ่ะกริมลิซาดอนนะครับ <laughs> เราเชื่อมั่นกราวดอน แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง จริงๆ เอเลคีก็โอเคนะครับ แกสโทดอนได้ไหม อ่ะผมเลือกแกสโทดอนแล้วกันนะ ดูแบบตีได้หลายตัวนะครับ ถ้า Ice Beam แล้วก็ Earth Power แล้วก็ยอนเขาได้ด้วยนะครับ จริงๆแกสโทดอนถ้ายอนเออผมไม่ได้เล่นกลยุทธ์ยอนเลยนี่หว่า ยอนลีดไปยอนน่ะ <laughs> เราควรจะเล่นบ้างนะ อ่าเราไม่เราไม่จะไม่มีเห็ดนะครับ โอเค Yveltal เอเลคิเหรอ เขาแปลงร่างเอเลคีอาร์ตแม็กซ์ไลนิ่งมา อีเวลทัลสามารถกดดันด้วยสนาวได้นะครับ ยังไงเราก็ดูเสียเปรียบเต็มๆนะ ผม Protect ก่อนไหม Protect หรือเราเปลี่ยนตัวเลย อ่าผม Protect Lizardon นะครับ แล้วก็ ใช้เป็น Light Screen นะครับ ใส่ หมายถึง Light Screen ใส่ทีมตัวเอง <laughs> มาแล้ว นะเอเลคิแลนโดเนี่ย กดดันลิซาดอนได้ดีนะครับ ยังไงก็ต้องมานะ เป็น เป็นสองตัวแรกนะครับ แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนละ เอ้าเขาเปลี่ยนร่าง Yveltal อ่ะ อ่าเปลี่ยนร่าง Yveltal นะครับ มัน combo กับ Max Darkness ได้ด้วย เรา set Light Screen ก่อน แล้วก็ T-Bolt นะครับ ก็ T-Bolt Grim แล้วก็ Max Airstream นะครับ เอาล่ะเขา buff speed ไปแล้วเรียบร้อย อ๋อ Yveltal สาย Life Orb เราทีเว็บ Yveltal ไม่ได้นะครับธาตุความมืด ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Groudon ไหม หรือผมเปลี่ยนเป็น Gastrodon เปลี่ยนเป็น Gastro แล้วก็ พริมทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย จังหวะนี้ ก็ยังมีประโยชน์ในการ T-Wave นะ เฮ้ย ชิบหาย <laughs> โอ้ผมผมเปลี่ยน Gastrodon มาแล้ว ต้องเปลี่ยน Groudon อ้าวเวรกรรมแล้ว อ่าผมไม่ได้เปลี่ยนกริม ไม่นะ ผมกดท่าอะไรไปอ่ะ โอ้แม็กดาร์โคตรแรงเลย โหโลกเฉย อ่าอย่างนั้นก็ Foul Play ใส่เอเลเคียทำลาย Focus Sash แรงด้วย ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> แล้วก็ผม Protect นะครับ Protect Gastrodon แล้วก็ Foul Play เอเลคิ อีกรอบหนึ่ง เอ้ย อาจจะดีก็ได้นะ <laughs> เขาทีโบนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า อีเวลทัลจะตีใคร เขาอาจจะตี กริมก็ได้นะครับ แต่เขาตีแกสโซดอนนะ โอ้เจ็บหนักเลยทีเดียวเชียว ทางนี้ผมก็จะได้ Foul Play อีกรอบหนึ่งเอ้ยเอ้ย Foul Play อาจจะดีก็ได้ จัดการตัวปัญหาไปหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเอเลคิ เร็วแรงแล้วก็กดดันลิซาดอนนะครับ ทางนี้ผมก็ยื้อ Dynamax ไว้ได้นะครับ แต่เราก็เจ็บไปหนักอยู่ เรามีสกรีน แกสโซดอนซาเชียน แล้วก็อีเวลทัลมี speed นะฮะ เขาสามารถ Snarl ได้ก่อนลิซาดอนผม จังหวะนี้เปลี่ยนตัวไม่คุ้มแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมก็จะพยายาม Yawn ใส่ซาเชียนนะครับ แล้วก็ อ่าเรา T-Wave ซาเชียนได้ โอเค อ่าผมจะพยายาม Yawn ใส่อีเวลทัลนะครับ แล้วก็ T-Wave ซาเชียน หรือเรา Reflect ดี ถ้าซาเชียนมาได้ Protect นี่คือ แปลว่า เราจะได้ตีตัวตัวใดตัวหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเขาไม่ตีมาที่แกสโซดอน โอเคซาเชียนไม่ Protect อ่าเรา T-Wave สำเร็จนะครับ แบบนี้กิดอนก็จะออกก่อนซาเชียน Oblivion Wing นะครับ ดูดเลือดคืนมา โอเค มาทางนี้ก็มาลุ้นกับการสวนกลับของเรานะครับ ว่าจะทำได้หรือไม่ อย่างมากเราจะโดนท่า Snarl นะครับ หนึ่งจึก ใช่ไหม ก็จะเบาลงหน่อย แล้วกราวดอนนี่มันมัน เค โอ ไซเชียนได้ปะเนี่ยแต่เป็น Life Orb น่าจะได้นะ น่าจะได้ มาเราพร้อมแล้ว บอกเลยว่า เจอแน่ อ่าอีกตัวหนึ่ง ไม่ทราบ ผม Max Airstream นะครับ เดี๋ยวเรา Wi-Fi ไปเลย ยังมีตัวด้านหลัง เผื่อเผื่อว่าเป็นแลนโดสครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผม Max Airstream ไม่รู้ว่าดีพอหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิด Max Airstream อย่างเงี้ย เราก็จะได้ buff speed แล้ว turn หน้าเราไวกว่าปะเพราะว่า Yveltal มันมัน buff Max Airstream หนึ่งรอบใช่ไหม เอาเรา Max Airstream แล้วกันนะครับ โอเค เผื่อตัว Choice Scarf ด้านหลัง ซึ่งก็คือแลนโด มาเลยลิซาดอน โดน Oblivion Ring นะครับ ไม่มีสนาวนะ แต่เขาอ่าดูดเลือดนะครับ จะรอดหรือเปล่า โอ้ยังรอดอยู่นะ ยังรอดอยู่นะครับ ว้าว ถ้าเกิดเขาไม่ Oblivion Ring เนี่ยคือ คือเขา เค โอ นะครับ โอเค กราวดอนคุงทำไมนายทำอย่างนี้ โอ้โห เสียหายหลายล้าน แล้วจริงๆ G-Max Wi-Fi ไปก็ดีกว่านะครับ แล้วคือเรามีโอกาสโดน Sucker Punch ด้วยนะ โอ้อย่างเซ็งเลย โอเค ใจเย็นใจเย็น ผมจะใช้เป็น Wi-Fi นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา Protect Groudon ก่อน โอเค สายเช่นสามารถ Protect ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผมใช้ G-Max Wi-Fi แล้วก็ Groudon ตีโดนก็น่าจะจบแล้วนะ หรือเปล่า มี Quick Attack ด้วย โอ้โห แต่ถ้าเกิดผมไม่ตี Yveltal ก็แปลว่าเขาสามารถ Oblivion Ring ได้อ่ะ อ่า น่ารำคาญชะมัด แต่เขา Oblivion Wing เขาทั้ง Quick Attack แล้วก็ Oblivion Wing ตำแหน่ง Groudon นะ อ้าว ก็โดนเผาไปซะ โอเค ผมว่าถ้าเกิดเขาดูดเลือดลิซาดอนมาเนี่ย น่าจะ รอดมั้ง โอ้จบแล้ว เมื่อกี้กราวดอนตีวืดไปนี่ใจแป้วเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นแลนโดนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเราแบบว่า เค โอ Yveltal ใช่ไหมแล้วเราไม่ได้ใช้ Max Airstream นะครับ เธอหน้าเราก็ยังโดน Rock Slide Scarf ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นความเสี่ยง ผมก็จะปิดฉากด้วย G-Max Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Fire Punch เอ้ย Protect ซะด้วย ไม่ไหวหรอกเรายังไงเราก็มีท่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็ได้ออกก่อนแลนโดด้วยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะลิซาดอนมันไม่มีท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีแลนโดนี่หว่า ชิบหาย แต่ว่ากราวดอนออกก่อนใช่ไหมกราวดอนควรจะออกก่อนปะ ผมคือ Air Slash เยอะกว่านะครับ จริงๆจริงๆแค่ Air Slash น่าจะพอนะ <laughs> ผมคนโลกเลย คือถ้าเกิดเขาเป็น เอ้ยเขาไม่ใช่สคราวแหละ เออมันจบแล้ว โอเค เพราะว่าเขามีท่า Protect นะครับ นั่น โอ้ คือ turn แรกน่ากลัวมากนะครับ แต่เราแต่ก็เราก็พยายามยื้อๆนะ ยื้อๆ Dynamax นะครับ แล้วก็สามารถกลับมาได้นะครับ เอ่อค่อนข้างเร็วนะ ไม่รู้ว่าไปต่อแล้วมันจะ ยาวเกินไปหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าสามเกม อ่ะสามเกมแล้วกันนะครับเอ้ยสองเกมสองเกมโทษโทษ สาม อี พี แล้วก็ อี พี นี้สองเกมนะครับ เกมแรกเราเจอบัตเร็กอ่ะก็คือเป็นเทพใหญ่ที่ เล่นยากที่สุดนะสำหรับทีมนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีอะไรที่ แบบยื้อ Trick Room อะไรแบบเนี้ย แล้วก็มาเจอบัตเร็กด้วยนะครับ ค่อนข้างจะ แบบโดนตีเข้า ต้านยากนะครับ เกือบทั้งทีมเลย ทั้งทีมเลยนะครับ ผมไม่มีอะไรต้านน้ำแข็งเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเจอบัตเร็กใน Trick Room Trick Room คือยากสุดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวทีมหน้านะครับผมทีมนี้ผมเคย feature ไปแล้วนะครับ ใน live stream การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ International Challenge เดือนมีนาคมนะครับ ที่ได้รางวัลเป็น Thunder ร่างกาล่าสี shiny นะครับผมก็คือทีม Trick Room นะครับนะมีทั้งโหมด Trick Room แล้วก็โหมด Speed นะครับ เล่นเทปคู่เป็น ไคโอกา Choice Scarf แล้วก็บัตเด็กนะครับ ติด Weakness Policy แล้วก็จะมีตัว combo Weakness นะครับในทีมด้วยอย่างนัชชี่อโลล่านะครับตัวนี้จะมี Trick Room หลับได้นะครับ Sleep Powder แล้วก็มีท่า Brutal Swing นะครับ มาดูกันว่านัชชี่อโลล่านะครับจะทำได้ดีแค่ไหนนะในการลง Rank Battle นะครับผมที่ต้องบอกว่าคู่แข่งเนี่ยเข้มกว่าตอนที่เจอในทัวร์นาเมนต์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาเราติดตามกันนะครับผมงั้นในคราวนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันได้นะครับผม สวัสดีครับ